เตรียมความพร้อมสู่การท่องเที่ยวเทศกาลแห่งแสง โอเคครับ กลับมาอยู่กับหนูพุดดิ้งกับ ดี แอล ซี ใหม่ Snowy Escape กันต่อนะครับ วันนี้ครับเราจะไปทัวร์เทศกาลแห่งแสงกันนะ มันจะจัดวันศุกร์ประมาณหกโมงเย็นครับ ถึงตีหนึ่งเลย มันจะเป็นงานยาวเลย ไองานตัวเนี้ย ผมรอมาเนิ่นนานมากครับ เพราะว่ามันจะมีชุดตัวหนึ่งที่เราสามารถซื้อในงานได้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวันนี้กัน พุดดิ้งเขาหลับอยู่ตอนนี้ นอนหลับแบบอุ่นๆเลยทีเดียว มีเตาผิงใกล้ๆ บ้านมันชิลอะเนอะ อยากให้มันมีไอ้นี่ไง ฤดูกาลหิมะ รอบๆบ้านมันน่าจะสวยกว่านี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอเขาตื่นก่อนครับ งานเริ่มหกโมงนะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นและ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง คืองานอ่ะ เขาจะเตือนตรงนี้เลยแหละครับ เนี่ย ว่างานจะจัดที่ไหนทำนองเนี้ย เราสามารถกด travel ไปได้เลยครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นะ ดูตำแหน่งงาน ตื่นแล้วเหรอหนูอะ ฮะ ตื่นมาก็ฟังเพลงเลย ไม่ต้องการอะไรครับ ผมทำค่าความต้องการของเขาพื้นฐานไปหมดแล้วไง ไม่มีเสียงหรอกหนูอะ เราปิดเสียงไว้ เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้น อันนี้คืออะไรอะ Spicy Festival อันนี้คือคนละงานกันครับ นี่ไง ไอ้พวกเนี้ยจะเป็นของ ดี แอล ซี นั่นครับ ในเมือง มันจะคนละ ดี แอล ซี กันนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเก็บงานพวกเนี้ยต้องดูเวลาดีๆครับ เพราะว่าเขาเนี้ยมันจะชนกันแล้ว ถ้ามีสอง ดี แอล ซี ตัวนี้นะ เราต้องเลือกงานใดงานหนึ่งเนาะ ไม่สามารถไปพร้อมกันได้อะ หรือแวะไปประมาณชั่วโมงหนึ่งงานนี้ แล้วก็ไปอีกงานหนึ่งที่จะเริ่มตอนเย็นนี้อีกชั่วโมงหนึ่งทำนองนี้ไง งานมันจะชนกันแบบโคตรเยอะครับ ถ้าเราเป็นสายเที่ยวอย่างเงี้ย มันจะลำบากมากไง โอเคเดี๋ยวนะ ผมขออันนี้ก่อน ชึบ จัดไป ซักเสื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เน่าแล้วในตู้ ยังไม่เอาออกไปไว้ข้างบนเลย ยังไม่ได้ปั่นแห้ง อ่ะฮะ อันนี้ก็ผ่านเรื่อยๆ ส่วนเรื่องไลฟ์สไตล์ของหนูพุดดิ้งเขาครับ เหมือนเดิมนะ ผมได้อันนี้มาใหม่เห็นปะ สนุกกับการอยู่คนเดียว นี่ไง ผมได้อันนี้มาแล้วครับ คือตรงเนี้ย ถ้าเราปลดล็อกได้ เราจะสามารถใช้ skill อะครับ เรียนรู้ skill ได้ไวขึ้น ถ้าเราอยู่คนเดียวนะ ซึ่งไอตัวเนี้ยสามารถเก็บได้ง่ายๆครับ ก็คืออยู่คนเดียวนั่นแหละ ง่ายๆเลย โอเค ต้องติด romance ด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจอะไอพวกนี้มันยากไงครับ พวกข้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ info อะมันจะเยอะหน่อยครับในการทำโอเค ดู ในนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย สุดเซ็ง ยิ่งซักยิ่งมาเสื้อ โอเค เอาให้หมดแล้วดู ใช่ไหมเนี่ยหนูอะยังไม่แก้บั๊กอีกเนาะ โคตรเซ็ง โอเค ปั่นพร้อมกันเลย เรามีที่ปั่นไอ้นั่นครับ ปั่นแห้ง แล้วก็ที่ซักผ้าเลยสบาย เขามีเงินไงก็เลยสบาย บ้านสวยขนาดนี้อ่ะ สุดยอด ไป ใกล้หกโมงแล้วครับ แต่ผมดูพิกัดงานก่อนนะ ว่าจะเริ่มที่ไหน แล้วแต่เราไปงานกันตั้งแต่หกโมงเลย ไปเปิดเป็นพิธีนะ เปิดงานกันเลยทีเดียว สุดยอดแน่นอนอ่ะ โอเค นี่ไงมาแล้วครับ งานแห่งแสงชึบดู info ได้ งานตัวนี้ครับมันจะมีเสื้อตัวนี้นะ ที่ผมสามารถไปซื้อได้ไง แล้วก็มีอย่างอื่นให้ทำเยอะเลย สามารถขอพรกับกิ่งไผ่ได้ แล้วก็มีเทริยากิครับเฮ้ยของโปรดผมเลยนะเนี่ย เราสามารถไปซื้อกินได้ครับที่งาน จัดไปเดินทางกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า รองานนี้มาเนิ่นนานแล้วเนี่ย ผมอะโอเค
Wabaran.
มาถึงงานเรียบร้อยครับ ผมพาหนูซูซานเรามาเที่ยวด้วย นี่ไง
Gervane.
ซูซานอยากย้ายให้เขามาอยู่ตรงนี้เนาะ
Vobao Zuma Forb.
เดี๋ยวหาบ้านให้เขาก่อนแล้วกันครับ
Plustiguma.
เพราะว่าตอนนี้บ้านมันจำกัดอะแล้วก็งานก็จัดในเมืองนี่ไง เฮ้ย นาย มาดิ้นอะไรวะเนี่ย ใช่เรื่องไหม มันจะอยู่ติดกับบาร์เลยแหละครับ บาร์ในเมือง บาร์ผมยังไม่ได้แก้เลยครับ ผมว่าจะ speed build สองอย่างนะ หลังจบ part ของหนูพุดดิ้งเขาอะก็คือบาร์ตัวนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นออนเซ็นครับ ผมจะไปปรับปรุงให้มันสวยขึ้น แล้วเดี๋ยวพามา speed build ให้ดูนะ โอเค ซื้อชุดก่อนเลยผมอะนี่ไง อยากได้ชุดโคตรกิโมโนครับ เป็นกิโมโนของงานนี้นะ มีทั้งหมดสามแบบ เอาแบบไหนดีวะเนี่ย โอเค อันนี้ดีกว่า ลองดูก่อน ลองดูก่อน อันไหนสวย อันไหนไม่สวยไง ผมก็ไม่รู้อะ ปกติอะครับ เขาจะมีชุดกิโมโนแบบนี้ให้เราครับ นี่ไง
Blick on
เราสามารถใส่จากไอ้นี่ได้เลยนะ
Badish.
ตู้เสื้อผ้าของเรา แต่แบบนี้ไม่น่าจะมีเนาะ เราต้องมาซื้อในงานอย่างเดียวนะ ซูซานมาด้วยเปล่าเนี่ย นี่ไงตรงนี้ขอพรได้ใช่ไหม Make a wish เป็นการขอพรกิ่งไผ่ อย่างแจ่มเลยทีเดียว แล้วก็ซูซาน <laughs> ซูซานวิ่งไปเรื่อยเลย เพิ่งจะมาเนี่ยซูซานอะ เขาไอ้นี่แหละครับ เป็นดาราใหญ่แล้วไง โอเคผมได้มาแล้ว ลองใส่ดูดิ ว่าสวยไหม
Nosma?
นี่ดู
Menerchi Nosma?
เออชุดนี้น่ารักเนาะ
Ah, Binka.
เป็นสายน้ำอย่างนี้เหรอ อ๋อ
Sepana Vinva.
ผมต้องแปะไอ้นั่นบนหัวเขาเนาะ แปะพวกไอ้นั่นน่ะดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้น่ารัก เป็นสาวเยโด เฮ้ย พวกนาย มีการละเล่นตรงนี้ด้วยว่ะ มาไอ้นี่กันดูนะมาควงไฟนาย สุดยอดมากอะ โคตรแจ่มเลย อ๋องานมันถึงตรงนี้เลยว่ะ โคตรใหญ่อะเนาะดูดิ งานแบบไปถึงตรงนี้เลยครับ ผมนึกว่างานมันจะแค่ขอบขอบไอ้รอบๆนี้ไง ไม่ใช่นี่หว่าเนี่ย ถึงข้างบนนู้นเลยอะโอ้โห โคตรสุดยอด งานอย่างใหญ่ เราต้องมาสวนสาธารณะแหละเนาะ แล้วเราก็มาเที่ยวตรงนี้ได้ทำนองนี้ไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ กิโมโนคนนี้น่ารักอ่ะดู เป็นลายไอ้นี่เลยครับ ลายสแต็กกันโคตรเท่ โอเค ผมมาทำอะไรบ้างเนี่ยในงานตัวนี้ ซื้อชุดให้ครบก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ยแคปซูล ลองดูดิ รู้สึกว่าแคปซูลพวกนี้มันจะพิเศษด้วยนะ มันจะหาที่งานนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ลองกดดูก่อน ชึบ ไม่เสีย เครื่องไม่เสีย
Fushi.
อ่ะฮะ มากระชับปอง สี่ดาว วิสกี้เหรอ เดอ ใช่ไหมเนี่ย วิสเกอร์ครับ อ๋อ เราสามารถมาสุ่มแบบของพิเศษได้ในงานนี้เนาะ ผมจะไปไว้ที่บ้านนั่นแหละไอ้พวกเนี้ย แล้วก็งานอื่นๆ ก็มีแค่นี้ครับเนี่ย ผมอยากรอแสงยามค่ำคืนอะเนาะ อยากเห็นแสงสีโทนแบบประมาณเนี้ย มันน่าจะสวยแน่เลยอะโอเค เดี๋ยวกินนั่นก่อน เทอริยากิ เราจะได้จำสูตรไปทำที่บ้านได้ครับ โอเค มีไหมเทอริยากิ นี่ไง อย่างเยอะ สตรอเบอรี่เทอริยากิไหน ใช่ไหมอันนี้ไม่ถูกอะครับ แล้วก็มียากิโซบะด้วยนี่ไง เป็นยากิโซบะผักนะ อันนี้เป็นปลาครับ กับเนื้อ ผมจะพยายามไม่ให้หนูพุดดิ้งเขากินไอ้นั่นนะ กินพวกเนื้อพวกอะไรอย่างงี้ไง เพราะผมให้เขาออกกำลังกายอยู่ครับช่วงเนี้ย โอเค เอานี้ก็ได้ เป็นผัก ยากิโซบะ ชึบ แจ่ม มีของกินพิเศษในเมืองด้วย ซูซาน ไม่เปลี่ยนชุดนะหนูอะ เราน่าจะเหมือนให้เขาเลือกชุดได้เนาะ อันนี้เราไม่สามารถไง ไม่สามารถตั้งค่าชุดได้อะโคตรเสียดาย อยากให้เขาใส่ชุดกิโมโนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ดูดีหน่อย เจแปนแบบยุคเก่าครับ โคตรแจ่มเนาะ เราสามารถมาฟังที่นี่ได้ แต่ผมปิดเพลงไว้ครับ แต่ติดลิขสิทธิ์ไม่แล้วนะหนูอะ แต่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  มาทุกงานเลยมันใช่ไหมเนี่ยหนู ยิ้มตลอดเวลาด้วยนะ เฮ้ น่ารักดีอะดูถุงมือเขาดิ ถุงมือน่ารักเนาะ โอเค เซลฟี่หน่อย ชึบ ไหนๆเขาก็มาแล้วไง เขามาทุกงานแหละครับคนเนี้ย บางทีเขาไปที่บ้านผมด้วยนะ ไปเปิดเพลงฟังแล้วก็เดินกลับบ้านไป มันใช่ไหมเนี่ยหนูอะ เหมือนตอนเนี้ย
Sycophus, huh?
ผมเป็นชนพื้นเมืองไปเรียบร้อยแล้วครับ
Anji.
เขาก็เลยมาเที่ยวบ้านผมได้นะ หนูคนนี้
Ventrip.
โอเค เขาก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิม แต่รอกลางคืนก่อนครับ ตอนนี้สามทุ่ม ทำไมไฟยังไม่มา ต้องสี่ทุ่มเหรอ โอเค เดี๋ยวผมรอไฟก่อนนะ อยากเห็นเขาเปิดแสงสี ยามค่ำคืน มันจะดูสวยมากแน่นอนพูดเลยตรงนี้ เขาน่าจะเหมือนกับว่าพกกระเป๋าได้เนาะ แบบถือกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าผ้าก็ได้ครับ ถือมางานอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่มีเหมือนกับท่าทางอันนั้นน่ะ เขายังไม่ใส่เข้ามาในเกมเสียดายเนาะ แบบเหมือนกับว่าถ้าเดิน แล้วก็ถือกระเป๋าอะไรทำนองเนี้ย อ๋อเขาจุดพลุด้วยวะนี่ไง แบบนั้นน่ะ มันน่าจะดูแบบสวยกว่าเนาะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างงี้ อันนี้มันไม่มีครับ มันไม่มีการแบบถือกระเป๋าเดิน นี่ไง มาแล้ว ไฟยามค่ำคืนว่ะ มันต้องเป็นสีแดงๆป่ะถึงสวยไง อันนี้มันสีขาวจัดเลยดูดิ มันก็เลยดูแบบไอ้นั่นไปหน่อยครับ สมัยใหม่ไปหน่อยเนาะ ผมอยากให้มันดูแบบสมัยเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เสียดาย แต่แบบนี้ก็สวยอยู่ครับ นี่ไง ไอเนี้ยเราปรับแสงได้นะ ถ้าเราไปตกแต่งที่บ้านครับ ซูซาน วิ่งตื่นเต้นไปเรื่อยหนูอะตื่นเต้นไม่แพ้คนเล่นเลยเดี๋ยวตอนนี้ งานอย่างสวยเลย โอเคเขากินข้าวก่อนตอนนี้ หาที่นั่งก่อนนะ จึ๊บ ร้านนี้มันมีของอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ยเดินมาของคำนักกันด้วยพวกหนูอะโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะอ๋อร้านนี้ก็คือแบบของปกติครับที่มีขายในเมืองนะแต่ร้านนี้จะพิเศษผมไม่รู้ว่ามันมีกี่อันน่ะไอ้พวกเนี้ย มันมีหลายอย่างมากเลยเนาะในงานก็จะมีอีกแบบหนึ่งทำนองนี้ไง เดี๋ยวนะผมกินของหวานก่อนมันจะมีสตรอเบอรี่อยู่ของโปรดหนูพุดดิ้งชึบ แจม ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วครับผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลยเนี่ย make a wish น่ะ แล้วซูซานไปไหนแล้วอะ ซูซานกลับบ้านไปแล้วเหรอ ดูเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีโคมด้วยอ่ะโคมลอยอ่ะดู อย่างแจมเพิ่งเห็นครับ เราสามารถมาดูโคมลอยตรงนี้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผม make a wish ก่อนนะผมจะกินข้าวเพื่อไอ้นี่ไง เอาความรู้ไปปรุงอาหารที่บ้านครับไม่ใช่อะไรแล้วก็ make a wish ได้กับต้นไผ่ ซูซานกลับบ้านไปแล้วจริงด้วยสุดเซ็ง อุตส่าห์มาเที่ยวกับหนูเนี่ยดันกลับบ้านไปแล้ววีตรงนี้ดีครับเนี่ยมาเซลฟี่ได้ทำนองนี้ไง สวยเลยอ่ะเพิ่งเห็นครับดีนะผมเห็นทันเนาะ มันมีสองฝั่งเลยครับของแม่น้ำแต่ฝั่งนี้จะน้อยหน่อยไงฝั่งนี้ยาวไปเลยมันน่าจะมีแบบเทศกาลปล่อยพวกนี้ด้วยเนาะน่าจะแจ่มปล่อยโคมลอยก็ได้อ่ะจะมีแสงยามค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ย ผม make wish ยังอ่ะ หนูพุดดิ้งหนูอ่ะ น่าจะ make แล้วหรือเปล่า มันไม่ขึ้นอันนี้ครับมันไม่มีภารกิจไงของไอตัวเนี้ย มันน่าจะมีภารกิจงานขึ้นด้วยครับอันนี้มันไม่มีอ่ะเสียดายเดอ feel โคตรญี่ปุ่นเลยอ่ะใส่ชุดกิโมโนเดินเล่นแล้วกินข้าว ปลาไอ้นั่นนะสตรอเบอรี่เทริยากิ สีชมพู เหมาะกับพุดดิ้งมากเลยทีเดียวเชียวหนูงาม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 ใหญ่ โอเคงานก็ประมาณนี้ครับมี spot ตรงนี้แหละที่เราสามารถมาเที่ยวได้นะซึ่งอันนี้โคตรดีเลย เดี๋ยวนะซูซานเขากลับบ้านไปแล้วเหรอมีคนใหม่มาแล้วเนี่ยครับนี่ไงแอนนานะเป็นแฟนของเรา ซูซานนี่กลับบ้านอย่างไวเลยเนาะแล้วก็งานก็จบเรียบร้อยนี่ไงเสร็จแล้วครับเราสามารถเล่นในตรงนี้ได้อยู่นะ แล้วก็วิวประมาณนี้ดูดีดู background ข้างหลังนู่นสิอย่างสวย เราเห็นวัดใหญ่ด้วยครับเขาน่าจะไปจัดงานตรงนู้นได้เนาะเนี่ยข้างบนตรงนู้นไง ที่เราสามารถไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยมีมิโกะที่ผมบอกแหละครับ มันน่าจะดีกว่านี้อ่ะอันนี้มันไม่มีครับแล้วก็พื้นที่พวกเนี้ยเราน่าจะสร้างได้เนาะข้างนอกอ่ะเหมือนกับถ้าเราอยากจะมาตั้งโต๊ะตรงนี้เราก็บิวไปเลยครับแล้วก็มาสร้างตรงเนี้ยน่าจะดี อันนี้เขาเหมือนกับ limit ไว้หลายอย่างเนาะไม่งั้นนะผมมาสร้างโต๊ะตรงเนี้ยเก้าอี้ตรงนี้มานั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้ไงไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างในก็ได้ครับขอให้แบบนั่งชิลได้นั่งเพลินๆอะไรอย่างนี้โอเคงานก็จบเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอดูงานหน้าก่อนว่าจะมีงานอะไรนะ ชึบ นี่ไงงานสุดท้ายครับ Festival of Young ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีไอ้นี่ด้วยครับหน้ากากวะโคตรแจ่มอ่ะ อ๋อเป็น paper เฉยๆ ไม่ใช่เครื่องสวมใส่ครับ คาบุโตะเนี่ยไอตัวนี้นะ แล้วก็มีไอศครีมโคลนกับอันนี้ที่ผมต้องการ เราสามารถไปขอพรจากหนูตัวนี้ได้ครับ มีนี่ด้วยเหรอ challenge ว่ะ โคตรแจ่ม เดี๋ยว part หน้าครับผมจะมาพาทัวร์งานนี้กัน แต่งานเนี้ยมันสำหรับเด็กนะ เห็นว่ามีแต่เด็กๆไปเที่ยวกัน ไม่เป็นไร เราเป็นผู้ปกครองไปซื้อของได้นะ น่าจะแจ่มอยู่ครับ ชึบโอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราได้กิโมโนชุดพิเศษมาหนึ่งชุด แล้วก็งานก็ประมาณนี้ครับ ผมชอบไปตรงนั้นมากกว่าเนาะ ไอในงานอ่ะไม่เท่าไหร่ไง แต่ตรงเนี้ยที่เขาเอาพวกโคมลอยมาวางอะไรอย่างเงี้ย มันสวยดีอ่ะ เฮ้ยได้เงินด้วยเหรอหมื่นสาม อย่างแจ่มพุดดิ้งได้เงินหมื่นสามครับ อ่ะฮะ ก็เสร็จประมาณนี้ครับ กลับบ้านกันตอนนี้ตีสามแล้ว ผมจะพยายามไม่ให้เขากลับบ้านดึกแล้วครับพุดดิ้งอ่ะ อยากให้เขานอนไวๆทำนองนี้ไง จะได้ตื่นไปเที่ยวได้ น่าจะแจ่ม
Apollo Chaba Kreza.
Home Sweet Home เราถึงบ้านเรียบร้อยครับสำหรับ part นี้การทัวร์เทศกาลแห่งแสงก็ประมาณนี้สวยดี ในที่สุดผมก็ได้ทัวร์งานตัวนี้สักทีหนึ่งชอบไปตรงนั้นมากสุดแล้วเนาะไอโคมลอยอ่ะมันสวยดีนะ มีหลากหลายเลยทีเดียว แล้วก็พุดดิ้งถึงบ้านเรียบร้อย part หน้าผมจะพาไปทัวร์อีกเทศกาลหนึ่งครับ ก็คือเทศกาลแห่งหนุ่มสาวเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์กันนะ มันมีเหมือนกับอีเวนต์พิเศษให้เราเล่นด้วยครับ ก็จะเป็น part หน้า ผมจะทัวร์ให้หมดแหละครับ มันมีทั้งหมดสามงานใช่ไหม ผมทัวร์ไปแล้วอย่างหนึ่งก็คืองานแรกข้างบนภูเขานะ แล้วก็งานตัวนี้งานแห่งแสง แล้วก็ยังเหลืออีกงานหนึ่งครับที่ยังไม่ได้ไปนะ ก็จะเป็น part หน้าครับผม วันนี้ให้หนูพุดดิ้งนอนแล้ว แล้วค่อยเจอกันต่อ part หน้าเช่นเคย กับ เอ็ม เจ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ไปแล้วครับผม เขา privacy อยู่ไง โอเค หนูพุดดิ้งพร้อมนอน พรุ่งนี้ผมว่าจะไปปีนเขาอะฝึก skill ไง เอาให้สักเลเวลเก้าอะจะได้ไปเล่นในไลฟ์ได้ น่าจะแจ่ม ปีนเขาสูงๆได้เนาะ สุดยอดแน่นอนเฮ้ อ๋อใส่กิโมโนนิดหน่อยแหละหนูพุดดิ้งอะ นี่ไงเปลี่ยนแล้ว น่ารักสุดอะ หลับเรียบร้อย ฝันดีนะหนูพุดดิ้ง กลับบ้านบรรยากาศชิลๆกันเลยทีเดียว
<laughs>
สุดยอดอะ
Dolphus.